ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้กล่าวเอาไว้นะครับพี่น้องต้องตรวจสอบตัวเองดูท่านนบีได้กล่าวเอาไว้ว่าอีมานของเราเนี่ยอีมานที่อยู่ในตัวเราเนี่ยอินนัลอีมานะลายัคละกูฟีเจาฟิอะฮัดิกุมกะมายัคละกุซเซาบุแท้จริงอีมานที่อยู่ในจิตใจเราอีมานคือแรงศรัทธากระตุ้นให้เราทำความดีนะครับอีมานมากขนาดไหนก็จะมีความกระตือรือร้นในการทำความดีมากขนาดนั้นอินนัลอีมานะลายัคละกูฟีเจาฟิอะฮัดิกุมกะมายัคละกุซเซาบุอีมานที่อยู่ในจิตใจเราเนี่ยมันจะเสื่อมมันจะทรุดโทรมมันจะเก่าเปรียบเสมือนเสื้อผ้าที่เก่านบีเปรียบเสมือนอีหม่านที่อยู่ในใจเรากับเสื้อผ้าที่มันเก่าลงใส่ไปแล้วใส่ไปใส่ไปใส่ไปมันเก่าลงนบีก็พูดจบต่อมาว่าฟัสอัลุลลอฮ์ตะอาลาดังนั้นจงขอดุอาต่ออัลลอฮ์ไอยุญัดดิดันอีมานะเพื่ออัลลอฮ์นั้นจะได้ทำให้อีมานเราสดใหม่อยู่เสมอฟีกุลูบิกุมในจิตใจของเราในจิตใจของพวกเจ้าเพราะฉะนั้นท่านนบีบอกเราว่าอีมานมันจะเก่ามันจะโทรมไปหลังจากทำอิบาดะห์ไปอีมานเพิ่มเนี่ยน้อยคนที่จะอีมานอยู่ในระดับเพิ่มตลอดเวลาน้อยถ้าไม่ใช่บรรดานบีแล้วบรรดาซอฮาบะห์บรรดาบุคคลดีๆทั้งหลายในยุคต้นเนี่ยนะในยุคเราที่มีความชั่วเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะเราต้องถามตัวเองว่าช่วงที่อีมานเราขึ้นสูงนะกับช่วงที่อีมานเราตกนะอันไหนมากกว่ากันช่วงเวลาไหนมากกว่าเคยตรวจสอบจิตใจตัวเองดูไหมล่ะอีมานอ่อนยาวกี่เดือนอ่อนขั้นไหนไปทำบาปเล็กหรือไปทำบาปใหญ่นะอันนี้พูดถึงว่าไม่ทำบาปที่ทำให้ตกศาสนาตัดไปเลยไม่ถึงขั้นนั้นเอาไปทำบาปเล็กหรือไปทำบาปใหญ่เอาสองอย่างเนี่ยอ่อนถึงขั้นไหนและอ่อนอยู่นานไหมแล้วเวลาอีมานเราเพิ่มอีมานเราแข็งมันแข็งได้นานไหมมันอีมานเพิ่มได้นานไหมเนี่ยท่านนบีจึงบอกว่าฟัสอัลุลลอฮะตะอาลาดังนั้นจงขอดุอาต่ออัลลอฮ์ไอยุญัดดิดันอีมานะขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อให้อัลลอฮ์นั้นทำให้อีมานในใจเรานั้นมันสดใหม่อยู่เสมอต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์อีมานมีเพิ่มมีลงเปรียบเสมือนเสื้อผ้าแต่ข้อแตกต่างระหว่างเสื้อผ้าของอีมานเวลาท่านนบีเปรียบเทียบอีมานกับเสื้อผ้าเนี่ยมันจะมีจุดเหมือนที่นบีนำมาเปรียบเทียบคือเสื้อผ้าใส่ไปแล้วมันเก่าอีมานพอ มีไปแล้วอีมานเพิ่ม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 มันก็จะมีลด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 มันก็คือจะเสื่อมมันก็จะเก่ามันก็จะทรุดโทรมแต่เสื้อผ้าเนี่ยเวลามันเก่าแล้วใส่ไปแล้วเก่ามันกลายเป็นใหม่ได้ไหมไม่ได้มันยิ่งเก่ามันยิ่งเก่าแล้วสุดท้ายก็คือไปจบที่ผ้าขี้ริ้วแต่อีมานไม่ใช่อันนี้คือจุดต่างอีมานที่อยู่ในใจเรามันกลายเป็นใหม่ได้นี่คือจุดต่างที่นบีไม่ได้เอามาเปรียบเทียบนบีต้องการจะเปรียบเทียบจุดที่มันเหมือนกันคือเสื้อผ้ามันเก่าได้อีมานมันก็เก่าได้เหมือนกันหลักในการเปรียบเทียบคือเรานำสิ่งสองสิ่งที่มีจุดเหมือนกันมาเปรียบเทียบเพื่อให้คนเข้าใจง่ายหะดีษต้นนี้ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาสอนศาสนาเนี่ยหะดีษต้นนี้เป็นหลักฐานนะเวลาสอนศาสนาเนี่ยพยายามยกตัวอย่างเปรียบเทียบคนจะได้เข้าใจง่ายและในกุรอานอัลลอฮ์ก็ยกตัวอย่างเปรียบเทียบสารพัดเลยเต็มไปหมดเลยท่านนบีก็ยกตัวอย่างเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นคนที่สอนศาสนาลักษณะหนึ่งที่สมควรจะทำเลยคือการยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้คนเห็นภาพ